สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาสู่บทที่สองแล้วนะคะ ก็คือเครื่องมือสำหรับการเขียน Python จากบทที่แล้วนะคะ บทก่อนหน้านี้เราได้ทำความรู้จักกับ Python ไปแล้วว่า Python เนี่ยเป็นโปรแกรมอย่างไร มีข้อดีอย่างไรนะคะ แล้วก็ในบทนี้เราก็จะมาดูกันว่ามีเครื่องมือไหนบ้างนะคะ ที่จะใช้สำหรับเขียน ที่จะใช้สำหรับการเขียน Python นะคะ เครื่องมือที่ใช้สำหรับเขียน Python เนี่ยก็จะมีเยอะแยะมากมายหลายโปรแกรมเลยนะคะ ก็จะมี Python ไอ ดี แอล นะคะ ก็จะมาอยู่แล้วเนี่ย ก็จะมาพร้อมอยู่แล้วในจากการที่เราติดตั้ง Python นะคะ แล้วก็จะมี Aptana Studio สาม นะคะ ก็สามารถติดตั้งได้ทั้งแบบแยกแล้วก็แบบเป็นปลั๊กอินนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็น Python Win แล้วก็ Active Python นะคะ แล้วก็ตัว เอส พี อี นะคะ เป็นตัวแก้ไขที่มาพร้อมกับตัวออกแบบ User นะคะ แล้วก็มีตัว WingIDE นะคะ เป็นตัวแก้ไขที่มีระบบ Syntax Highlight ด้วย แล้วก็มีการจัดย่อหน้าตามไวยากรณ์ของ Python ให้อัตโนมัตินะคะ แต่ว่าข้อเสียของ WingIDE เนี่ยก็คือไม่ใช่เป็น freeware ก็คือเสียตังค์ในการใช้นั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือ Komodo ตัวนี้ก็มีตัว Syntax Highlight เหมือนกัน มีย่อหน้าเช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ freeware เหมือนกัน ต่อไปก็เป็น Pydev แล้วก็ PyScripter แล้วก็ Netbean นะคะ เครื่องมือทั้งหมดนี้เราสามารถเลือกใช้ตามความถนัดตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องติดตั้งทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Python ไอ ดี แอล นะคะ ก็จะมีตัวก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการเขียนคำสั่งไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตัว Aptana นะคะ นี่ก็จะเป็น Python Win แล้วก็เป็น Active Python ก็จะเป็นเหมือนออกเป็น Command Line นะคะ อันนี้เป็น เอส พี วี นะคะ หน้าตาแบบนี้ แล้วก็ Wing ไอ ดี นะคะ แบบเป็นแบบนี้มี Highlight Syntax ให้ด้วย แต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ของฟรีนั่นเอง แล้วก็ Komodo ตัวนี้ก็ไม่ใช่ของฟรีเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็น Pydev แบบนี้ แล้วก็ PyScripter อันสุดท้ายก็คือ Netbean นะคะ จริงๆอาจจะมีโปรแกรมที่ใช้สำหรับเขียน Python ได้อีกนะคะ ก็อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างแล้วก็แนะนำนะคะ ในกรณีนี้ก็ทำการติดตั้ง Python ก่อนเลย ไม่ว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหนก็ตามเขียนเราก็ต้องทำการติดตั้งตัว Python ก่อนนะคะ วิธีการติดตั้ง Python บน Windows XP นะคะ ก็ไปดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไพทอน ดอท โอ อาร์ จี สแลช ดาวน์โหลด ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดตาม Windows แล้วก็ตามรุ่นของตัวเองนะคะ ในตัวอย่างก็จะเป็นเลือกเวอร์ชัน สองจุดเจ็ด นะคะ ก็จากบทที่แล้วนะคะ บอกว่า Python เนี่ยออกเวอร์ชันล่าสุดมาแล้วถึงเวอร์ชัน สาม ตัวนี้นะคะ ในกรณีนี้ก็ขอติดตั้งเป็น สองจุดเจ็ด แล้วก็เป็นบน Windows นะคะ หกสิบสี่ บิต เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กด double click นะคะ แล้วก็เลือกที่ install all user แล้วก็คลิก next นะคะ แล้วก็เลือก path นะคะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ ให้ Python เนี่ยทำการติดตั้ง เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็คลิก finish ค่ะ เมื่อเราไปที่ Start Menu เนี่ย ก็จะเห็นว่าโปรแกรม Python สองจุดเจ็ด เนี่ยได้ทำการติดตั้งมาเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีการติดตั้ง ไอ ดี แอล อี แบบนี้ให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มี Python Command Line ด้วยก็คือ Active Python นะคะ ขึ้นมาให้เรียบร้อย ก็วิธีการติด แล้วก็มาดูกันตัวที่ให้มาก็คือ Python ไอ ดี แอล นะคะ ก็ป้อนคำสั่งของ Python ได้โดยตรงเลย แล้วก็แสดงผลทันที ต่อไปเป็นแบบ Command Line นะคะ ทีนี้ก็ขอเลือกโปรแกรมที่จะใช้ในการเขียน Python เป็น Aptana Studio สาม นะคะ อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องติดตั้งเป็นตัว Aptana ตามที่แนะนำนะคะ ให้ติดตั้งตามความถนัดของแต่ละคนนะคะในนี้ก็ขอยกตัวอย่างเป็น Aptana Studio สาม นะคะ ไปดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 Aptana เลย แล้วก็เขาจะมีให้ดาวน์โหลดตรงนี้หน้าแรกเลยนะคะ ก็ให้เราคลิกดาวน์โหลดนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเราก็ดับเบิลคลิกแล้วก็ install ค่ะ แล้วก็เรื่องของ license นะคะ เรื่องของลิขสิทธิ์ แล้วก็คลิก agree ค่ะ เลือก path นะคะ แล้วก็จะให้ access อะไรบ้าง แล้วก็ติ๊กออกหมดเลยนะคะ หรือว่าจะแล้วแต่นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็คลิก install ค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ ให้ Aptana เนี่ยทำการติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็คลิก close ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวไอคอนขึ้นมาให้หลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราติดตั้ง Aptana เนี่ยเราก็ไม่ยังไม่สามารถเขียน Python ได้เลย เราก็ต้องทำการเพิ่มปลั๊กอินเข้าไปก่อนนะคะ โดยการที่ไปที่ New แล้วก็ Project นะคะ แล้วก็เลือกที่ Pydev Project ตัวนี้ แล้วก็คลิก Next นะคะ แล้วก็ตรงนี้แหละค่ะที่จะทำการทำให้ Python เนี่ยเขียนบน Aptana ได้ก็มาที่ตัวนี้นะคะ Please Config นี่ตัวนี้นะคะ แล้วก็คลิกไปค่ะ แล้วก็ New ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตรงอย่าลืมว่าตรงนี้อยู่ในส่วนของ Pydev แล้วก็ Interpreter แล้วก็ Python เราถึงจะมา New นะคะ ก็จะขึ้นมาเป็น pop up แบบนี้ ก็ให้เรากด browse ไปนะคะ แล้วก็เลือกไฟล์ Python ที่เราทำการติดตั้งเอาไว้นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็ก็จะมีบอกว่า Python เนี่ยอยู่ผ่านนี้นะนะ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ แล้วก็คลิกโอเคอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ ให้โมดูลทำการ install ลง เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรง piece config ตรงนั้นก็จะหายไป ตรงนี้ก็จะขึ้นมาเป็น สองจุดเจ็ด นะคะ แล้วก็ทำการตั้งชื่อโปรเจกต์ได้เรียบร้อยเลยค่ะ ทีนี้ก็จะทำการเขียน Python บน Aptana ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีโปรเจกต์ test แล้วก็มีไฟล์ hello dot py นะคะ ก็คือสามารถใช้งานเขียนโปรแกรมเป็นภาษา Python ได้เลยค่ะ